สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ ถามว่าช่วงนี้ของเราก็เจอโรคระบาดระบาดหนักขึ้น ยอดคนไข้ก็เพิ่มขึ้นเยอะมาก ทำให้ทุกคนก็เกิดวิตกกังวลนะคะ ไม่กล้าออกจากบ้านกัน ซึ่งไม่ไม่เป็นไรนะคะ อย่างกลุ่มความสวยความงาม ทุกคนยิ่งเราเป็นผู้หญิง ถามว่าเรากักตัวอยู่บ้าน จะปล่อยให้ความเครียด ริ้วรอยหมองคล้ำเกิดขึ้นโดยเราไม่ดูแลเลยไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้หยองมีสินค้าสามตัวที่จะมาแนะนำให้ทุกคนรู้จักและทำเองที่บ้านได้เลยนะคะ คือสามตัวนี้ค่ะ ไฮโดบ ไฮยา เอเซนส์พลัส ซึ่งตัวนี้จะทำให้คุณ ดูใส ตึง เติมคอลลาเจนให้หน้ารับรองริ้วรอยหมองคล้ำหายแน่นอน ถ้าคุณมีสามตัวนี้นะคะ ซึ่งถ้าท่านสนใจเซตนี้เข้าไปหยองยินดีสอนวิธีการทาและรีดใบหน้าให้ฟรีเลยค่ะ และภายในหนึ่งอาทิตย์ถ้าเอาไปแล้วไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นหรือไม่ดีขึ้น เอาสามตัวนี้มาคืนหยองได้ที่ร้าน แล้วหยองจะคืนเงินให้ทุกบาททุกสตางค์เลยค่ะ ท้าพิสูจน์ช่วงโควิดเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้เป็น ไฮโดบเป็นกลุ่มน้ำมัน หยอดเอาตัวนี้เป็นหยอดน้ำมันที่เข้มข้นมาก ต้องผสมกับตัวนี้ค่ะ หยองใช้อยู่ตัวนี้คือ Sleeping Mask ตัวนี้คือลดริ้วรอย ลดรอยเหี่ยวแห้ง หยองเป็นคนผิวแห้ง เมื่อก่อนไม่ค่อยได้บำรุงดีๆ หยองจะเป็นคนที่ว่าผิวแห้งแล้วจะมีริ้วรอยใต้ตาเนี่ยเยอะมาก ตรงเนี้ยตีนกาเนี่ยเต็มเลยค่ะ เนี่ย เยอะมาก ตีนกาเยอะมากเลยค่ะ แต่เดี๋ยวนี้หยองใช้ Sleeping Mask กับน้ำมันเนี่ยผสมกัน ตีนกาตรงนี้หายไปแล้วไม่ค่อยมีนะคะ ตีนกาที่ว่าเยอะๆตรงนี้ไม่มีแล้ว จะมีริ้วรอยใต้ตานิดหน่อย แต่ก็ตื้นขึ้นแล้วนะคะ จากที่ สามสี่ ขีดตอนนี้ก็เหลืออยู่ไม่มากแล้วก็ไม่ค่อยชัดด้วย เพราะว่าหยองใช้ทุกคืนแล้วก็ดูแลทุกคืนก็เลยรีดขึ้นดู ดูตื้นขึ้นเยอะเลยค่ะ แล้วก็ไฮยานะคะ เป็นกลุ่มเติมน้ำ เติมให้ผิวฉ่ำ แล้วก็เติมคอลลาเจน ตัวนี้เติมเต็มร่องผิวขึ้นมาเลยค่ะ สมมุติร่องน้ำหมาก ร่องอะไรตัวนี้เติม ทำให้หน้าเราดูฉ่ำ ดูผิวเด็ก แล้วก็เอเซนส์พัดน้ำตบตัวนี้สำคัญมากๆ ที่ต้องมีตลอด ซึ่งใช้กันนะคะ เซตนี้ที่หยองท้าพิสูจน์คือเซตนี้เลยค่ะ ไฮโดบ ไฮยา เอเซนส์พัด ซึ่งถ้าท่านเอาไปหยองยินดีสอนโดยการวิดีโอคอลทางไลน์ได้เลยค่ะ ซึ่งสอนให้ฟรีเทคนิคการทาการรีดหน้าให้ฟรี ภายในหนึ่งอาทิตย์ ถ้าเกิดไม่เห็นผลไม่มีการเปลี่ยนแปลง เอามาคืนและหยองยินดีคืนเงิน มาเรามาท้าพิสูจน์ช่วงโควิดกันนะคะ สาวๆว่าหลังจากใช้